เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับก็โอ้โหว่าจะไม่พูดก็คงไม่ได้นะครับหลังจากที่มาดูภาพยนตร์นะครับ Dragon Ball Super Broly มานะฮะก็โอ้โหค่อนข้างที่จะ ประทับใจและชอบมากเลยนะครับชอบมากแบบเกินความคาดหมายไปเยอะเลยทีเดียวนะครับตอนแรกก็เห็นคลิปหลุดออกมาหรือว่าภาพโปรโมทต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้โปรโมทหรือว่าหลุดออกมาเพราะว่า วิธีการฉายนั้นมันตรงกันนะครับก็คิดว่าอาจจะกร่อยซะแล้วนะครับที่ ไม่ได้ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะครับ แต่แล้วครับพอเราเข้าไปดูนะครับจุดขายของดราก้อนบอลก็คือ จุดขายจริงๆครับเรื่องการต่อสู้เรื่องการนำเสนอเนื้อเรื่องเรื่องการให้รายละเอียดกับตัวละครต่างๆได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีทุกอารมณ์ครับเศร้าซึ้งมันเร้าใจและตลกก็มีนะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์ ที่ น่าจะทำได้ดี กว่าที่ผ่านมาเยอะเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นความเป็นจักรวาลมากขึ้นแล้วก็มีความเป็นภาพยนตร์มากขึ้นนะครับทุกอย่างมีเหตุมีผลแล้วก็ รู้ที่มานะครับแต่ละตัวละครรู้จุดกำเนิดรู้ความเก็บกดรู้ความ ลับหลายๆอย่างที่ มีมาตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ ชอบมากนะครับชอบทั้ง ในด้านของภาพด้วยครับดูแล้ว สบายตานะครับแล้วก็ดูสวยงามมากนะครับถ้าใครสังเกตดีๆแบบภาพนี่สวยงามมากรวมไปถึงการ ต่อสู้เอฟเฟกต์นะครับแล้วก็เสียงเอฟเฟกต์เนี่ยดีทีเดียวเลยครับดูแล้ว เชื่อครับว่าทุกคนต้องตราตรึงจิตยึดอยู่ในเก้าอี้เลยทีเดียวนะฮะเอาละเดี๋ยวเรามาคุยกันทีละช็อตนะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็มาเข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทารกของ ของชาวไซย่านะครับที่บ่มเพาะมาเนี่ยผมรู้เลยนะครับว่าทีนี้สีที่แตกต่างนั่นคืออะไรนะครับผม ก็คือว่าราชาเบจิต้าเนี่ยจะบ่มเพาะที่แยกต่างหากสูงๆไว้ต่างหากนะครับแต่โบลี่เองเนี่ยเล็งเห็นว่ามีพลังที่มันน่าสนใจก็เลยก็เลยมาแยกไปส่วนพิเศษเหมือนกันนะครับส่วนคาคารอตหรือว่าโกคูของเราเนี่ยเป็นนักรบชั้นต่ำนะครับซึ่งสีเหลืองเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับ ต้นกำเนิดของลูกชาวไซย่านะครับซึ่งโอ้โหใครๆก็คงดูถูกแม้กระทั่งพี่ชายอย่างลาดิสเองก็แล้วแต่นะซึ่งโผล่มาฉากนึงชอบมากน่ารักดีนะฮะก็ไม่น่าเชื่อนะครับโมเมนต์ของ แบบนี้ก็จะมีใน ในลาดิสด้วยนะครับรวมไปถึงนัปปะนะครับก็จะทำให้รู้ว่าทำไมลาดิสนัปปะหรือว่าเบจิต้านั้นไม่ถึงไม่ถูกทำลายนะครับก็ ก็ในเรื่องใกล้เคียงกับในเรื่องหลักของดราก้อนบอลที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับก็อาจจะใส่รายละเอียดใน หลายๆอย่างมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ รวมไปถึงการประกาศตัวปกครองของฟิเซอร์แล้วก็ มีชาวไซย่าที่ไม่ยอมรับนะครับก็มีเหตุการณ์นี้ซึ่งทำให้เรารู้นะครับว่า อ่าเขาเรียกว่าชาวไซย่านั้นเป็นเป็นความเจ็บแค้นน้ำใจได้ขนาดไหนนะครับผม รวมไปถึงการสเกลเตอร์ก็ ค่อนข้างที่จะ มีบทบาทนะ ทำให้รู้ว่าเออจริงๆของพวกนี้มันมันฟรีเซอร์เอาไปเป็นของกำนันของสมมาคุณแต่ค่าพลังเนี่ยครับค่าพลังยังยังไม่ค่อยอัปเกรดเท่าไหร่ นะครับซึ่งซึ่ง Infinity วัดค่าไม่ได้นะครับถ้าถ้าเป็นบางตัวก็คือระเบิดทิ้งอะไรก็ว่าไปเลยนะครับผมซึ่งมันก็ระเบิดจริงๆนะสำหรับการวัดค่าโบลี่ของตอนนั้นนะฮะ แล้วก็ ทำให้รู้ในมุมของความอบอุ่นครอบครัวของคาคารอตนะครับหรือว่าครอบครัวของ บาดักเองนะครับซึ่ง เราจะได้เห็นบทบาทของแม่ของโกคูกิเน่นะฮะ ก็ทำให้รู้สึกว่า ซาบซึ้งมากนะครับรู้ว่ารักลูกแต่ต้องเสียสละแล้วก็เป็นอะไรที่ ป้องกันปัญหาไว้ก่อนซึ่งบาดักนั้นรับรู้มาก่อนนะครับแล้วก็จะมีฉากที่บาดักต่อสู้กับฟรีเซอร์แต่ว่ามันสั้นนิดหนึ่งนะครับแล้วก็คราวนี้ไม่ค่อยๆหลุดนะครับก็เห็นหลุดไปเลยถึงกางเกงในด้วยซ้ำ <laughs> นะครับ แต่ที่น่า ตกใจที่ทำได้ดีก็คือในเรื่องของ มุกตลกนะครับมุกตลกแล้วก็ความผ่อนคลายที่มีกับภาพยนตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ให้ ท่านบิวมาเลี้ยงบลาเองก็ตามแต่นะครับผม แล้วจะเป็นการ เหตุผลในการ ขอพรของดราก้อนบอลนะครับ บูมากับฟรีเซอร์นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ ล้อเลียนกันไปหรือเปล่านะครับ Easter egg หรือเปล่านะครับเพราะว่าบูมาเนี่ยต้องการเก็บดราก้อนบอลเพื่อ ลดอายุตัวเองให้เด็กลงห้าปีนะครับซึ่งรวยขนาดนั้นก็น่าจะทำศัลยกรรมมันก็น่าจะได้นะครับไม่ต้องมา รอพรดราก้อนบอลเลยก็ว่าได้นะครับส่วนฟรีเซอร์นี่ก็สมเหตุสมผลนะครับซึ่ง มันก็ดูน่าขำนะครับซึ่งอยากจะเพิ่มส่วนสูงตัวเองขึ้นมาเป็นห้าเซนนะครับ ก็มีลูกน้องถามว่าเอ้ยทำไมไม่คงร่างสองไว้ก็ไม่อยากไม่อยากได้นะครับเพราะร่างสอง ตัวนั้นไว้แต่อยากเป็นร่างที่สุดท้ายแต่ว่ามีความสูงเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองนะครับซึ่งใครที่ล้อแกก็ฆ่าทิ้งหมดแล้วนะครับ <laughs> เป็นปมตัวหนึ่งนะฮะสำหรับฟรีเซอร์เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าฟรีเซอร์ต้องมีปม อย่างนี้ติดมาเหมือนกันนะครับผม แล้วก็คนที่ตอบถูกเนี่ยก็คือเป็นคล้ายๆว่าคนที่ดูแลฟรีเซอร์มาตั้งแต่เด็กแต่เล็กเลยก็ว่าได้คือเหมือนแม่นมอะถ้าเป็นนั่นก็พูดภาษาแม่นมก็คือรู้ใจฟรีเซอร์ที่สุดประมาณนั้น นะครับผม ในด้านของ เนื้อเรื่องตัวละครต่างๆเนี่ยโกฮังไม่ได้พูดถึงเลยนะครับโกฮังไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ ก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็เราก็รู้เลยว่า รายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับในการแปลงร่างแต่ละขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็น ซูเปอร์ไซย่าธรรมดาซูเปอร์ไซย่า God ของเบจิต้าเนี่ยเท่มากนะครับเท่มากเบจิต้าเนี่ยสู้แบบมี step มาก แล้วก็แบบว่าตอนแรกก็รู้สึกว่า ง่ายๆนะครับแต่เอาไปมาเริ่มเอาไม่อยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งโบลี่นี่เป็น นักสู้ที่พลังเพิ่มขึ้นจนเกินขีดจำกัดมากนะครับผม ไม่ว่าจะต่อสู้กับเบจิต้าหรือโกคูเองแล้วแต่นะครับแล้วก็รับรู้ถึงความสะใจความโหดความดุดัน ความมันนะครับการกระแทกกระทันแบบโอ้โห เป็นคล้ายๆกึ่ง สาม ดี เลยก็ว่าได้แล้วมีจังหวะหนึ่งด้วยนะมีมุมมองถึง มุมมองของคนที่หนึ่งด้วยก็มีนะครับซึ่งการกระแทกแดกดันเก็บก้อนหินกับพวกอะไรฟาดฟันอย่างเงี้ยโอ้โหทำให้รู้ถึงความเจ็บปวด ของโกคูหรือว่าเบจิต้าหรือว่าโบลี่เอง ก็ตามแต่นะครับซึ่งโหดมากนะครับสำหรับโบลี่นะครับผม แล้วก็ การประดิษฐ์ประดอยเนื้อเรื่องของโบลี่เนี่ยค่อนข้างทำให้เรารู้สึกได้ว่าทำไมโบลี่ถึงเป็นคนอย่างนี้นะครับทำไมถึงเก็บกดทำไมถึงต้อง อ่าต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็มีโมเมนต์ของความ ซื่อๆดื้อๆของเขาที่ไม่ไม่มีเพื่อนเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้จะคุยกับใครนะครับมีแต่พ่อแล้วก็มีแต่สัตว์เลี้ยงที่อยู่ดาวนั้นนะครับทำให้เวลาอยู่กับคนอื่นเนี่ยหรือว่ากินอะไรเนี่ย แม้กระทั่งน้ำเปล่าก็ยังไม่รู้อย่างเงี้ย ก็ดูน่ารักดีนะครับทำให้ อ่าหลายๆคนหลงรักในตัวโบลี่นะครับซึ่งถ้าโกรธขึ้นมาก็โหดสัตว์รัสเซียนะครับประมาณนั้นเลยนะครับ ก็รับรองได้เลยว่าตอนนี้คือโกคูกับเบจิต้าสู้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับถ้าเดี่ยวต่อเดี่ยวนะครับต่อให้ร่วมกันสู้ก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดีนะครับผม ถึงแม้จะมีการรวมร่างนะครับ เป็นโกจิต้าเองก็ไม่ใช่จะเอาลงง่ายๆนะครับในในในโบลี่ ต่างกับอ่า movie ภาคที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นโกจิต้า ภาคของจาเมมบ้านะครับซึ่ง โกจิต้าโชว์ความโหดได้ ได้แป๊บเดียวนะครับกำจัด จาเมมบ้าได้ได้อย่างง่ายดายนะครับแต่คราวนี้นี่มีการต่อสู้เพิ่มขึ้นไปอีกมีท่าทาง step ชอบมากครับต่อสู้มี step มี ลักษณะท่าทางมีชั้นมีเชิงนะครับแล้วก็ เราจะเห็น มุมอะไรแปลกๆหลายๆครั้งนะครับแล้วก็มีอะไรที่ แปลกใหม่เข้ามาไม่ใช่การสู้ที่เป็นปกติแล้วครับการหมุนเหลี่ยม เหลี่ยมของภาพครับมันสวยงามนะครับการหมุนทำให้เรารู้สึกสนุกและตื่นเต้นไปด้วยนะครับ เอ่อ อีกมุมหนึ่งที่อยากจะคุยนะครับก็คือ การ การใช้พลังของ ของโกคูนะครับคือการหยุดชะงักความบ้าคลั่งแล้วก็พูดคุยกับโบลี่นั่นนะครับก็อาจจะได้เห็นในมูวี่นี้แล้วนะครับผม แล้วก็การสู้จนกระทั่งหลุดมิตินะครับมันจะมีครั้งหนึ่งนะครับที่ พลังเนี่ยมันมากเกินขีดจำกัดหรือว่าความเร็วมากเกินขีดจำกัดจนกระทั่งหลุดไปอีกมิติหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามัน มันยังไงอ่ะเหมือนทำให้เรานึกออกว่าเหมือน อ่ามิติควอนตัมของมาเวลที่ทำไว้นะครับคือเล็กจนเล็กที่สุดจนเป็นกลายเป็นมิติมิติหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนอันเนี้ยมันคือ การต่อสู้ที่เกินขีดจำกัดไปมากจนกระทั่งว่า คือหลายๆคนอาจจะมองไม่เห็นเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็การต่อสู้ที่อยู่ในห้วงของมิตินั้นเลยนะครับซึ่งจักรวาลของดราก้อนบอลนั้นนำมาใช้แล้วนะครับทำให้เราเข้าใจได้เลยไม่ยากนะครับว่าว่าเป็นเช่นนั้น แล้วในเรื่องก็ทำให้เข้าใจง่าย อ่าไม่เครียดแล้วก็เป็นอะไรที่หลากหลายเข้าใจง่ายรู้จุดกำเนิดรู้ที่มาที่ไปของแต่ละคนนะครับแล้วก็รู้ด้วยว่า ในเรื่องต่อไป จะไปในทางทิศทางใด นะครับผม เหตุผลที่มีพิโกโลมาแน่นอนครับว่า ต้องมาสอนฟิวชั่นแน่ๆนะครับแล้วก็จะมีมุกเดิมๆก็คือว่า โกคูเบจิต้าก็ทำพลาดมี เบคูอ้วนผอมนะครับแล้วก็ มุกเดิมที่โกคูต้อง อ่าพูดกับเบจิต้าว่า ถ้าบูม่าไม่อยู่ ต้องทำเพื่อบูม่าอะไรเงี้ยต้องกลัวบูม่าจะเสียไปนะครับกลัวบูม่าจะ เขาเรียกว่า ไม่มีอีกแล้วนะครับซึ่งเซลกันลึกๆเหมือนกันนะครับก็ทำเบจิต้าก็ถึงกับอายนะครับแต่ไอตอนแปลงร่างฟิวชั่นเนี่ยผมโคตรหามากกว่าไอ้ท่าที่มึงทำตอนแรกไอ้เบจิต้ามันน่าอายมากกว่าท่าฟิวชั่นอีก ตัวนึงก็ตลกมากนะตลกมากนะฮะแล้วแล้ว แล้วอ่าพิโกโลเนี่ยต้องมาทำท่า ฟิวชั่นให้ดูหลายต่อหลายครั้งซึ่งพิโกโลก็อายเลยครับดูจากสีหน้าเนี่ยเกร็งๆไว้เหมือนกันนะครับโอ้โห เออซึ่งมุกดราก้อนบอลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำพัฒนาได้ดีแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับผมโดยเฉพาะการ <laughs> มุกตลกของที่ฟรีเซอร์ทำก็มีหลายจุดเหมือนกันนะซึ่งกลายเป็นฟรีเซอร์เนี่ยกลายเป็นแบบมีเสน่ห์มากนะฮะ ตัวเด่นตัวเอกเลยก็ว่าได้นะครับฟรีเซอร์เองก็ มีปมเหมือนกันเรื่องความสูงอย่างเงี้ยเออเราก็จะมาเห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็การที่จะ อ่า ตอแหลความโกงความอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไปฆ่าพารากัสแล้วก็บอกโบลี่ว่าเอ้ยพารากัสตายแล้วทำ <laughs> ซึ่งฟรีเซอร์นึกออกนะครับว่าถ้าเกิดชาวไซย่ามันโกรธมากๆจะเกิดซูเปอร์ไซย่าได้เกิดความบ้าคลั่งเกิดอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเคยฆ่าโครินที่ดาวนามิกแล้วโกคูกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าตอนนั้นก็เลยนึกออกก็เลยฆ่าพารากัสแล้วทำทีตอแหลด้วยนะ แล้วก็บอกว่าพารากัสตายแล้วโอ้โห แล้วก็ช่วงที่ โกคูเบจิต้าวาร์ปไปหาพิโกโลนั้นก็เป็น กระสอบทรายอีกแล้วครับ <laughs> ให้โบลี่อัดจะจนน่วมนะครับแล้วก็บอกว่าฉันฟรีเซอร์นะเว้ยต้องเจอพลังที่แท้จริงพลังที่แท้จริงของโกลเด้นฟรีเซอร์ก็โดนอัดอยู่ดีนะครับโอ้โหฟรีเซอร์ บางคนอาจจะสะใจก็ได้ครับของความตอแหลของมันนะครับ ของเขานะครับสำหรับฟรีเซอร์หรือบางคนอาจจะเป็นแบบตลกไปเลยนะครับซึ่งไม่สนนะครับโบลี่ ว่าคลั่งเจอใครอัดหมดครับยกเว้นวีดนะครับที่อัดไม่โดนเลยแม้แต่หมัดเดียวนะฮะ การวาร์ปไปก็ มีการเซลนะครับจับมือจับไม้กันเป็นมุกตลกหลายๆอย่างนะครับซึ่งเบจิต้าชอบด่าโงกุนว่าไอ้กลวกเสมอก็คือความ เล่นๆไม่จริงจังอะไรอย่างเงี้ยคิดได้ไงอะไรอย่างเงี้ยครับ เออจู่ๆซีเรียสซีเรียสก็กลายเป็นตลกอย่างนั้นซะงั้นไปนะครับซึ่งภาพรวมๆบอกกันเลยว่า ทำได้ดีนะครับ แล้วโกคูก็รู้ด้วยครับว่าโบลี่อยู่ที่ดาวดวงไหนยังไงบ้างนะครับซึ่งการสานต่อภาคซูเปอร์ต่อไปค่อนข้างที่จะ เห็นเลืองๆแล้วครับเห็นเลือนลางแล้วคิดภาพดูนะครับถ้า โบลี่ กลับมาสู่จักรวาลหลักแล้วโกจิต้ามาสู่จักรวาลหลักแล้วนะครับระดับพลังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปไกลมากนะครับ แล้วถ้าภาคต่อไปเนี่ย มีจินเลนอีกนะครับมีจินเลนเข้ามาอีกนะครับแล้วก็ ในส่วนของยังไม่ได้พูดถึงอัตตนิยมอะไรพวกนั้นนะครับซึ่งขีดพลังเนี่ยมันจะไปไกลแค่ไหนนะครับจะไปไกลแค่ไหน ซึ่งน่าสนุกมากนะครับสำหรับดราก้อนบอลผมว่าน่าจะกลับมาได้ ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาแบบ สร้างรายได้ได้อีกเลยแล้วก็น่าจะมี ภาพยนตร์หรือว่ามูวี่ในภาคต่อๆไปก็ว่าได้นะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมว่าน่าจะ ให้ความสนใจกับหลายๆคนพอสมควร นะครับผมเอาละ ใครมีความเห็นยังไงก็เข้ามาคุยกันสนุกๆนะครับแล้วก็ใครชื่นชอบตัวละครตัวไหนนะครับก็เข้ามาบอกกันได้นะครับ ซึ่งซึ่ง ซึ่งแตกต่าง character กันไปเนี่ยผมว่าเท่นะในลักษณะรายละเอียดในการแปลงร่างขึ้นมาแต่ละร่าง จะใส่รายละเอียดมากขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่แว็บปุ๊บก็แปลงออกมาได้เลยอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งจะดูยากๆสักนิดนึงซึ่งจะดูแบบใส่รายละเอียดมากขึ้นนะครับโอ้โห แล้วก็รู้ด้วยครับว่าเหตุผลที่ ที่อ่าเขาเรียกว่า โบลี่เป็นแบบนี้เพราะอะไรยังไงแบบไหนเพราะการเลี้ยงดูนะครับก็จะมี การเล่าเรื่องขึ้นมาแล้วก็มีความรักเล็กๆขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับโบลี่นะครับผม โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เพียงพอแค่นี้ครับสวัสดีครับผม